คุณเคยรู้สึกเจ็บเข่าตึงขาหรือมีอาการบวม หลังออกกำลังกายหรือไม่คุณอาจคิดว่าเป็นเพียงความเหนื่อยล้าหรือสัญญาณปกติของวัยที่ล่วงเลยยอไปแต่ความจริงแล้ว อาการเล็กๆเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ความเสียหายสะสมที่อาจนำไปสู่โรคข้อเข่าเสื่อม หรือแม้แต่การต้องเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึง หก ท่าออกกำลังกายที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงทันทีเพราะแม้จะดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่ในความเป็นจริงกลับซ่อนภัยเงียบไว้มากมาย ท่าที่คุณเคยเชื่อว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงอาจกำลังทำลายเข่าของคุณทีละนิด โดยที่คุณไม่รู้ตัว เราจะอธิบายอย่างชัดเจนว่า เพราะเหตุใดท่าออกกำลังกายเหล่านี้ จึงอันตรายสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเราจะแนะนำทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าเพื่อให้คุณสามารถรักษาความแข็งแรงของร่างกายได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บ หากคุณหรือคนที่คุณรักกำลังเข้าสู่วัยเกษียณและต้องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่าพลาดวิดีโอนี้เพราะข้อมูลที่คุณกำลังจะได้รับอาจเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันปัญหาเข่าเรื้อรัง และช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ไปอีกยาวนาน ร่างกายของคุณเคยรับแรงกดนี้ได้ดีกระดูกอ่อนหนา และยืดหยุ่น สามารถดูดซับแรงกระแทกได้แต่เมื่ออายุมากขึ้นเบาะรองระหว่างกระดูกของคุณจะบางลงและอ่อนแอลงทุกครั้งที่ย่อตัวลึกตึกเหมือนมีการเสียดสีกระดูกที่เหลืออยู่น้อยนิดถูกทำลายทำให้เข่าของคุณเข้าใกล้การสัมผัสกระดูกโดยตรงซึ่งเจ็บปวดผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้ถึงอันตรายจนสายเกินไปในช่วงแรก อาการเจ็บปวดอาจเบาบางอาจรู้สึกปวดเล็กน้อย หลังออกกำลังกายหรือแข็งเมื่อยามลุกจากเก้าอี้แต่เวลาผ่านไปความเสียหายนี้จะสะสมกระดูกอ่อนที่ เสื่อมสภาพจากการใช้งานมาหลายสิบปีเริ่มแตกและลอกเนื้อเยื่อนุ่มรอบๆข้อต่ออักเสบเกิดความเจ็บปวดเฉียบพลันทุกก้าวเดินและแล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเสียงอป๊อปอย่างกระทันหันความเจ็บปวดแสบทรวงและคุณพบว่าตัวเองไม่สามารถยืนได้โดยไม่เจ็บบอดสิ่งที่เคยเป็นแค่การออกกำลังกายง่ายๆกลับกลายเป็นปัญหาทางการแพทย์ที่รุนแรงอาจต้องผ่าตัดหรือแม้แต่เปลี่ยนเข่าส่วนที่แย่ที่สุดคือบาดเจ็บจากการย่อตัวลึกไม่หายเหมือนก่อนร่างกายของคุณซ่อมแซมกระดูกอ่อนได้ลดลง เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเบาะรองนั้นหายไปไม่กลับมาอีกคุณเหลือแต่การอักเสบเรื้อรังแข็งและความเสี่ยงต่อโรคข้ออักเสบผู้สูงอายุบางคนยังฝืนทนความเจ็บปวดเพราะคิดว่าเป็นเรื่ององค์ปกติของวัยแต่ความเจ็บปวดไม่เคยเป็นเรื่องปกติมันคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณมีบางอย่างผิดปกติกำลังเสื่อมสภาพหากมองข้ามคุณอาจต้องเผชิญกับความจริงของการเคลื่อนไหวที่ลดลงการไปหาหมอไม่รู้จบและการฟื้นฟูที่อาจไม่สมบูรณ์ ความเสียหายที่เขาไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนี่คือสิ่ง ที่ทำให้มันอันตรายการทำลายเกิดขึ้นทีละน้อยแทบไม่รู้สึกในตอนแรกแต่ทุกครั้งที่คุณบังคับเข่าให้งอลึกจะเร่งกระบวนการและเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีทางย้อนกลับคำถามคือเข่าของคุณจะรับไหวอีกนานแค่ไหนก่อนจะพังลงหากคุณคิดว่าย่อตัวลึกเป็นเรื่องแย่รอฟังการออกกำลังกายถัดไปที่จะทำลายเข่าผู้สูงอายุเงียบๆมาหลายปีฟังต่อเพราะสิ่งนี้ อาจทำให้คุณประหลาดใจสองการวิ่งบนพื้นแข็งค่าผู้เงียบของข้อต่อการวิ่งเคยได้รับคำชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ในการรักษาร่างกายให้ฟิตแต่สำหรับผู้สูงอายุมันอาจเป็นสิ่งที่ทำร้ายเขามากที่สุดโดยเฉพาะถ้าคุณวิ่งบนถนนหรือพื้นแข็งอื่นๆทุกก้าวที่คุณเดินส่งแรงกระแทกอย่างแรงผ่านขาไปกระทบเข่าด้วยแรงถึงห้าเท่าน้ำหนักตัวเมื่อคุณอายุน้อยข้อต่อของคุณดูดซับแรงกระแทกได้ดีกระดูกอ่อนหนายืดหยุ่นและคืนตัวได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้นความยืดหยุ่นนั้นลดลงกระดูกอ่อนที่เคยรองรับเข่าของคุณบางลงแทนที่จะดูดซับแรงกระแทกข้อต่อของคุณต้องรับแรงเต็มที่ในทุกก้าวแรกสัญญาณอาจดูเล็กก่อน้อยเช่นแข็งช่วงเช้าปวดตื้อหลังเดินไกลหรือไม่สบายเล็กน้อยเมื่อต้องขึ้นลงบันไดนี่คือสัญญาณเตือนจากร่างกายว่ามีความเครียดมากเกินไปกับเข่าแต่หลายคนกลับมองข้ามอดทนกับความเจ็บปวดเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัยความจริงคือไม่ใช่แค่ความแก่แต่มันคือความเสียหายการวิ่งบนพื้นแข็งเร่งการเสื่อมของข้อต่อทำลายกระดูกอ่อนชั้นสุดท้ายที่ปกป้อง กระดูกของคุณและเมื่อกระดูกอ่อนนั้นหายไปแล้วก็หายไปถาวร สิ่งที่ตามมาคือความเจ็บปวดจริงๆการอักเสบเรื้อรังบวม และเสียงเสียดสีของกระดูกที่ถูกขัดเกลากันทุกครั้งที่เคลื่อนไหวนักวิ่งบางคนไม่รู้ว่าความเสียหายมากแค่ไหนจนว่านอนหนึ่งเข่าก็พังลงทันทีความเจ็บปวดเฉียบพลันเสียงดังป๊อปะและไม่สามารถทนน้ำหนักขาได้นี่คือจุดเริ่มต้นของอาการฉีกของหมอนรองกระดูกอ่อนข้อเข่าฉีกและโรคข้อเข่าเสื่อมรุนแรงการฟื้นฟูไม่ใช่แค่พักผ่อนประคบน้ำแข็งอีกต่อไป แต่มันหมายถึงเดือนของกายภาพบำบัดการฉีดยาและในหลายกรณีต้องผ่าตัดแม้จะผ่านไปแล้วเขาอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความคล่องตัวที่เคยมีกลายเป็นเรื่องยากในชีวิตประจำวันการลุกจากเก้าอี้หรือขึ้นบันไดเล็กๆกลายเป็นความท้าทายที่เจ็บปวดส่วนที่แย่ที่สุดคือผู้สูงอายุหลายคนที่ประสบปัญหาเข่าจากการวิ่งต้องหยุดกิจกรรมที่เคยชอบอย่างสิ้นเชิงเสรีภาพในการเดินไกลเล่นกับหลานและดำรงชีวิตด้วยตัวเองค่อยๆถูกพรากไปด้วยการออกกำลังกายที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่การวิ่งไม่ใช่อันตรายเดียวที่ซ่อนอยู่ยังมีการออกกำลังกายอีกอย่างที่หลายคนคิดว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงแต่กลับทำให้เขาพังฟังให้ดีเพราะครั้งนี้อาจแย่ยิ่งกว่าสามการกระโดดแรงสูงค่าผู้เงียบของเขาการกระโดดอาจดูเป็นวิธีดีในการรักษาความคล่องแคล่วและความแข็งแรงแต่สำหรับผู้สูงอายุมันคือฆาตกรเงียบของสุขภาพเข่าการกระโดดการดันตัวขึ้นและลงอย่างแรงส่งแรงกดมหาศาลผ่านข้อเข่า เมื่อคุณอายุน้อยร่างกายรับแรงนี้ได้ดีเอ็นกระดูกอ่อนและเส้นเอ็นแข็งแรงและยืดหยุ่นดูดซับแรงกระแทกได้ดีแต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นข้อต่อสูญเสียความยืดหยุ่นเบาะรองเข่าบางลงเอ็นและเส้นเอ็นอ่อนแรงลงและความสามารถฟื้นฟูจากแรงกระแทกลดลงอย่างมากทุกครั้งที่กระโดดเป็นแรงกระแทกรุนแรงที่กระทบข้อเข่าที่อ่อนแอลง ตอนแรกอาจไม่รู้สึกหนักอาจมีแค่ไม่สบายเล็กน้อยหลังออกกำลังกายปวดนิดๆเวลากระแทกแรงคุณบอกตัวเองว่านี่เป็นเรื่องปกติและจะผ่านไปแต่ความเจ็บปวดนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่สบายมันคือสัญญาณเตือนทุกครั้งที่เท้าสัมผัสพื้นแรงกระแทกทำให้เกิดรอยฉีกเล็กๆในกระดูกอ่อนบาดเจ็บเล็กน้อยที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่รอยฉีกเหล่านี้ไม่หายเหมือนเมื่อก่อน กลับสะสมทำลายชั้นป้องกันที่คอยกันไม่ให้กระดูกเสียดสีกัน ผลคืออักเสบเรื้อรังแข็งและปวดไม่หายแล้ว เพียงการลงน้ำหนักผิดจังหวะแค่ก้าวเล็กๆผิดศูนย์กลางก็เกิดเหตุการณ์บาดเจ็บอย่างรุนแรงปวดแสบที่เข่าและคุณรู้ว่าตัวเองไม่สามารถยืนได้โดยไม่ช่วยเหลือนี่คือจุดเริ่มต้นของเอ็นฉีกนี่คือสาเหตุที่ผู้สูงอายุเจอกับหมอนรองกระดูกฉีกเอ็นไขว้หน้าฉีกหรือแม้แต่เข่าพังรุนแรง การฟื้นฟูเป็นเรื่องยาวยากและมักไม่สมบูรณ์เดือนของกายภาพบำบัดอาจช่วยได้แต่เข่าไม่เคยเหมือนเดิมอีกผู้สูงอายุหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บเหล่านี้ต้องเผชิญกับสิ่งที่กลัวที่สุดคือการสูญเสียความคล่องตัวและอิสระ ส่วนที่แย่ที่สุดคือบาดเจ็บเหล่านี้ไม่ใช่แค่กระทบการออกกำลังกายแต่กระทบชีวิตประจำวันการเดินเจ็บบันไดเหมือนเป็นไปไม่ได้การลุกจากเก้าอี้กลายเป็นเรื่องลำบาก สิ่งที่เคยเป็นการเคลื่อนไหวธรรมดาที่ไม่เคยคิดอะไรมากกลายเป็นอุปสรรคใหญ่โตแต่ความอันตรายยังไม่หมดที่ออกกำลังกายอีกอย่างที่ดูปลอดภัยแต่จริงๆสร้างความเครียดมากกับเข่าออกกำลังกายที่ทำให้ข้อต่อของคุณถูกทำลายทีละน้อยในทุกครั้งที่ทำซึ่งคุณควรฟังต่อเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้คุณประหลาดใจสี่การกดขาด้วยน้ำหนักมากค่าผู้เงียบของกระดูกอ่อน เครื่องกดขาอาจดูเป็นวิธีปลอดภัยและควบคุมได้ในการเสริมความแข็งแรงขาแต่สำหรับผู้สูงอายุมันอาจเป็นหนึ่งในวิธีที่อันตรายที่สุดสำหรับสุขภาพเข่าการออกแบบของเครื่องสร้างความรู้สึกปลอดภัยผิดๆคุณนั่งพิงหลังมีที่รองรับและแค่กดออกไปแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการกดขาด้วยยอน้ำหนักมากสร้างแรงกดมหาศาลกับข้อต่อเข่าเกินกว่าที่เข่าจะรับได้เมื่ออายุมากขึ้นเมื่อคุณใส่น้ำหนักมากบนเครื่องและ กดขึ้นไปด้านบนเข่าของคุณถูกบังคับให้อยู่ในท่าทางที่ผิดธรรมชาติ รับแรงต้านอย่างเต็มที่เมื่อเวลาผ่านไปความเครียดซ้ำๆนี้จะสร้างความเสียหายที่ไม่สามารถย้อนกลับได้กัดกร่อนกระดูกอ่อนที่ปกป้องข้อต่อของคุณในตอนแรกอาจไม่รู้สึกอะไรมากอาจจะมีอาการตึงเล็กน้อยหรือปวดเมื่อหลังออกกำลังกายเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่สัญญาณเตือนเล็กๆเหล่านั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเมื่อคุณยังคงกดน้ำหนักที่หนักขึ้นแรงกดบนข้อต่อเข่าจะบีบอัดกระดูกอ่อนบีบน้ำหล่อลื่นและความยืดหยุ่น ที่จำเป็นออกไป หากไม่มีเบาะรองนี้กระดูกของคุณจะเริ่มเสียดสีกันทุกครั้งที่เคลื่อนไหว ทำให้เกิดการอักเสบ เรื้อรังบวม และเจ็บปวดรุนแรงที่ไม่หายไปหลายคนสูงวัยมองข้ามอาการไม่สบายนี้เป็นเพียงอาการปวดกล้ามเนื้อธรรมดาแต่ความจริงนั้นน่าตกใจมากกว่านั้นคุณกำลังสึกหรอข้อต่อเข่าทุกครั้งที่กดน้ำหนักเร่งการเกิดโรคข้ออักเสบและความเสื่อมของข้อแล้วก็ถึงเวลาที่เปลี่ยนทุกอย่างขึ้นมาการเจ็บปวดเฉียบพลันกลางเข่ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างฉีกขาดลึกเข้าไปข้างใน คุณพยายามลดน้ำหนักแต่ขาของคุณไม่ยอมร่วมมือคุณเพิ่งได้รับบาดเจ็บรุนแรงอาจเป็นการฉีกขาดของหมอนรองข้อเข่าเส้นเอ็นฉีกขาดหรือแม้แต่กระดูกสะบ้าก่อการฟื้นฟูช้าและมักเจ็บปวดและไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมแม้ว่าคุณจะฟื้นตัวความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วและเข่าของคุณจะไม่มีแรงหรือความมั่นคงเต็มที่อีกต่อไป ส่วนที่แย่ที่สุดบาดเจ็บเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้คุณออกกำลังกายไม่ได้แต่ยังพรากความเป็นอิสระของคุณการขึ้นบันไดกลายเป็นเรื่องลำบากการขึ้นลงรถยนต์กลายเป็นภารกิจเดินระยะสั้นก็เหมือนวิ่งมาราธอนการเคลื่อนไหวที่เคยง่ายกลับกลายเป็นการเตือนใจที่เจ็บปวดถึงการตัดสินใจที่ควรเลี่ยง แต่ยังมีอีกหนึ่งท่าออกกำลังกายที่ผู้สูงอายุต่างเชื่อว่าช่วยให้เขาแข็งแรงในความเป็นจริงกลับทำลายเข่าของพวกเขาทุกครั้งที่ทำซ้ำหากคุณคิดว่าการกดขาหนักนั้นอันตรายรอฟังเรื่องต่อไปเพราะมันเป็นท่าออกกำลังกายที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งคำถามแต่สามารถพาคุณไปสู่การผ่าตัดได้โดยตรง ห้า ท่าแลนผู้ทำลายเส้นเอ็นเข่าท่าแลนมักแนะนำให้เป็นวิธีสร้างความแข็งแรงและความสมดุลที่ดีแต่สำหรับผู้สูงอายุมันอาจเป็นท่าออกกำลังกายที่อันตรายที่สุดสำหรับเข่าที่เสื่อมสภาพในภาพรวมแลนดูเหมือนง่ายแค่ก้าวไปข้างหน้าก้มตัวลงแล้วดันตัวกลับขึ้นแต่หลายคนไม่รู้ว่าท่าแลนสร้างแรงกดอย่างมากบนข้อต่อเข่าโดยเฉพาะผู้สูงวัยที่กระดูกอ่อนเสื่อมบาง การงอเข่าลึกบังคับให้เข่าอยู่ในท่าที่เปราะบางยืดเส้นเอ็นและกัดกร่อนบอรองที่เหลืออยู่เล็กน้อยในตอนแรกอาจรู้สึกไม่สบายเล็กน้อยเช่นความตึงหรือปวดทื่อๆหลังออกกำลังกายแต่สัญญาณเหล่านี้เป็นคำเตือนทุกครั้งที่คุณทำแลนเข่าของคุณต้องรับน้ำหนักที่ผิดธรรมชาติกดทับหมอนรองข้อและยืดเส้นเอ็นรอบๆเข่าด้านหน้าได้รับแรงกระแทกมากที่สุด ส่วนเข่าด้านหลังที่งออยู่ในมุมที่ทำให้เกิดความเครียดเกินควรกับข้อต่อที่เปราะบางอยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปการเคลื่อนไหวซ้ำนี้นำไปสู่อาการอักเสบเรื้อรังบวม และการสลายตัวของกระดูกอ่อนในเยื่อปกป้องระหว่างกระดูกเริ่มสึกหรอ และเมื่อถึงเวลานั้นทุกย่างก้าวจะกลายเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ววันหนึ่งบางอย่างผิดพลาดก้าวพลาดไปเล็กน้อยแลนที่ลึกเกินไปและทันใดนั้นความเจ็บปวดเฉียบพลันก็พุ่งผ่านเข่าคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนตัวภายในซึ่งไม่ถูกต้องนี่คือวิธีที่เส้นเอ็นฉีกหมอนรองข้อเข่าเสียหายและแม้แต่กระดูกสะบ้าหลุด และเมื่อเกิดความเสียหายแล้วก็ไม่มีทางกลับการฟื้นฟูยาวนานยากลำบากและมักไม่สมบูรณ์ การทำกายภาพบำบัดอาจช่วยได้แต่ในหลายกรณีเข่าก็ไม่ฟื้นตัวเต็มที่การเคลื่อนไหวง่ายๆอย่างการเดินข้ามห้องหรือการลุกจากเก้าอี้กลายเป็นเรื่องแทบเป็นไปไม่ได้ ส่วนที่แย่ที่สุดหลายคนสูงวัยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาการปวดเข่าเริ่มจากการทำแลนความเสียหายเกิดขึ้นอย่างช้าๆทำให้มองข้ามได้ง่ายในตอนแรกแต่เมื่อเจ็บปวดจนทนไม่ได้ข้อเข่าก็เสื่อมสภาพแล้ว บางคนพยายามฝืนความเจ็บปวดคิดว่าต้องแข็งแรงขึ้นบางคนหยุดออกกำลังกายเพราะกลัวการเคลื่อนไหวจะยิ่งงอทำให้แย่ทั้งสองทางเลือกส่งผลเหมือนกันคือสูญเสียความคล่องตัวความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตแต่นี่ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหวประจำวันที่ทำลายเข่าอย่างช้าๆเท่านั้นจริงๆแล้วมีนิสัยและกิจวัตรหลายอย่างที่ผู้สูงวัยส่วนใหญ่ทำโดยไม่รู้ตัวซึ่งยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดและเร่งการเสื่อมของข้อเข่า โปรดฟังต่อเพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปอาจเป็นกุญแจช่วยรักษาเข่าของคุณก่อนจะสายเกินไป หก การขึ้นบันไดพร้อมน้ำหนักเกินภัยเงียบที่คุกคามข้อเข่าสูงวัยการขึ้นบันไดมักถูกมองว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำได้โดยไม่ต้องคิดมาก แต่สำหรับผู้สูงอายุการขึ้นบันไดพร้อมแบกของหนักหรือใช้เข่าซ้ำๆเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆทำลายข้อต่อและเร่งการเสื่อมของเข่าแม้ว่าการเดินขึ้นลงบันไดดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่กลไกการเคลื่อนไหวนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลกับข้อเข่าที่เสื่อมแล้วโดยเฉพาะเมื่อมีน้ำหนักเพิ่มในมือแขนหรือหลัง ทุกก้าวที่ขึ้นบันไดต้องให้เข่ารับน้ำหนักมากกว่าครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวสองเท่าบังคับให้ข้อรับแรงกดซ้ำๆซึ่งมักนำไปสู่การอักเสบความตึงและความเสียหายระยะยาวในตอนแรกคุณอาจรู้สึกแค่ไม่สบายเล็กน้อยปวดเมื่อยจากการหิ้วของขึ้นบันไดหรือเข่าตึงตอนเดินลงแต่ความเจ็บปวดเล็กน้อยเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือน เมื่อเวลาผ่านไปแรงกดดันบนข้อเข่าขณะขึ้นบันไดจะกัดกร่อนกระดูกอ่อนทำให้ชั้นป้องกันระหว่างกระดูกอ่อนแอลงเส้นเอ็นและเอ็นยึดข้อเข่าที่ช่วยยึดข้อจะถูกยืดเกินขีดจำกัดจนเกิดรอยฉีกเล็กๆที่แรกไม่สังเกตเห็นแต่สะสม ในระยะยาวสุดท้ายข้อเข่าไม่มีแรงฟื้นตัวความเจ็บปวดกลายเป็นเรื่องปกติและทุกก้าวขึ้นลงบันไดกลายเป็นสงครามใจ แล้ววันหนึ่งบางอย่างเปลี่ยนไปอาจเป็นก้าวพลาดเข่าทรุดลงอย่างไม่คาดคิดหรือก้าวขึ้นบันไดมากเกินไปความเจ็บปวดเฉียบพลันพลันพลุงคานคานข่าวและก่อนที่คุณจะตั้งตัวทันคุณต้องคว้าไม้จับบันไดหวังว่าเข่าจะไม่ทรุดพังลงไปนี่คือวิธีที่หมอนรองข้อเข่าฉีกเส้นเอ็นตึงและบาดเจ็บกระดูกสะบ้าเกิดขึ้นกิจกรรมที่เคยดูธรรมชาติกลายเป็นความเสี่ยงและอุปสรรคที่ไม่อาจละเลยได้ สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือการเดินลงบันไดมักทำลายเข่ามากกว่าการเดินขึ้นท่าทางลงบันไดบังคับให้ข้อเข่ารับแรงกระแทกมากกว่าที่ออกแบบไว้ในวัยสูงอายุทุกก้าวลงบันไดทำให้ข้อเข่าต้องพยายามทรงตัวเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการล้มเหลวของข้อทันทีผู้สูงวัยหลายคนจึงเลี่ยงการขึ้นบันไดเพราะกลัวความเจ็บปวดรุนแรงตอนลงบางคนรู้สึกว่าเสียการควบคุมความเป็นอิสระการยอมรับอย่างช้าๆว่าชีวิตประจำวันกำลังยากขึ้นกว่าที่ควรเป็น ผู้สูงวัยบางคนเชื่อว่าการเคลื่อนไหวจะช่วยให้เขาแข็งแรงฝืนเจ็บปวดหวังว่าอาการจะหายไปแต่ความจริงคือยิ่งมองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้มากเท่าไรยิ่งเสี่ยงต่อความเสียหายระยะยาวมากขึ้นเท่านั้นความเสียหายที่อาจนำไปสู่สิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดคือชีวิตที่ถูกจำกัดการเคลื่อนไหวไปหาหมอไม่จบไม่สิ้นและความเป็นไปได้ที่จะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ตอนนี้คุณได้ยินสัญญาณเตือนแล้วท่าออกกำลังกายที่คุณเคยเชื่อถือ และท่าทางที่คุณคิดว่าช่วยให้สุขภาพดีอาจกำลังพาคุณไปสู่ความเสียหายเข่าอย่างไม่สามารถแก้ไขได้แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเส้นทางได้ก่อนสายเกินไปละถ้ามีวิธีที่ปลอดภัยและชาญฉลาดกว่าในการรักษาความแข็งแรงโดยไม่เสียความคล่องตัวละตัวเลือกที่คุณทำวันนี้จะกำหนดว่าคุณจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระต่อไปหรือเผชิญกับความจริงอันเจ็บปวดของข้อเข่าเสื่อม จบกันไปแล้วสำหรับเนื้อหาสำคัญในวันนี้จากช่องฉลาดในวัยชราหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่าน จะได้รับความรู้และเห็นภาพชัดเจนเกี่ยวกับการดูแลข้อเข่าและการเลือกท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ เราพูดถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในท่าออกกำลังกายที่ดูเหมือนจะปลอดภัยท่าทางที่หลายคนเคยชินมาตลอดชีวิตแต่กลับทำลายสุขภาพเข่าโดยไม่รู้ตัวและแน่นอนเรายังได้แนะนำทางเลือกใหม่ๆที่ปลอดภัยกว่าให้คุณยังคงแข็งแรงเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจในทุกช่วงวัย ตอนนี้อยากขอเชิญทุกท่านย้อนกลับไปคิดดูว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้าง มีข้อควรระวังหรือเทคนิคไหนที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และจะนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ บอกเรามาหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และตั้งใจ จะนำไปปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนท่าออกกำลังกายการใส่ใจสัญญาณเตือนจากร่างกาย หรือวิธีดูแลข้อเข่าให้แข็งแรงขึ้น และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆสำหรับผู้สูงวัยในอนาคต